สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ สำหรับในช่วงนี้เราจะเริ่มต้นกันที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ร่วมกับเครือข่ายงดเหล้าชวนคนไทยงดเหล้าเข้าพรรษา เปิดประตูสู่ฤดูกาลสุขปลอดเหล้าค่ะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส ร่วมกับสำนักงานเครือข่ายงดเหล้าหรือสคลและภาคีเครือข่าย จัดงานแถลงข่าวงดเหล้าเข้าพรรษา เปิดประตูสู่ฤดูกาลสุขปลอดเหล้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเสวนาบุคคลสร้างสุข แปด สไตล์ สร้างแรงบันดาลใจความสุขเริ่มต้นที่ตัวคุณ สร้างค่านิยม สร้างเสริมสุขภาพเลือกได้ แค่ไม่ต้องพึ่งเหล้า ดร.สุปรีดาอดุลยานนท์ผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส กล่าวว่าผลสำรวจการรณรงค์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากศูนย์วิจัยปัญหาสุราพบว่ามีผู้ที่งดตลอดครบพรรษาร้อยละ สิบเจ็ดจุดแปด และผู้ที่งดบางเวลาและลดปริมาณการดื่มร้อยละ สิบเก้า รวมแล้วมีผู้ดื่มที่งดเหล้าเข้าพรรษา เก้าล้านสามแสนแปดหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบ คน สูงกว่าผลสำรวจปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามารถประหยัดค่าใช้จ่ายเฉลี่ย หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม บาท ห้าสิบหก สตางค์ต่อคน โดยประมาณการว่าจะสามารถช่วยให้ประเทศชาติประหยัดค่าใช้จ่ายได้ในช่วงเข้าพรรษารวมมูลค่า ห้าพันยี่สิบห้า ล้านบาท การรณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ถือเป็นจังหวะและโอกาสสำคัญในการเชิญชวนหน่วยงาน เครือข่าย ชุมชน และระดับบุคคล เข้าร่วมงดเหล้าตลอด สาม เดือนช่วงเข้าพรรษา และในปีนี้ สสส รณรงค์ภายใต้แคมเปญ ปีนี้งดเหล้าเข้าพรรษา ทุกเพศ ทุกวัย เป็นการส่งสัญญาณสื่อสารว่างดเหล้าเข้าพรรษาปีนี้มาถึงแล้วขอเชิญชวนทุกเพศทุกวัยมาใช้โอกาสช่วงเวลา สาม เดือน เปิดประตูสู่ฤดูกาลงดเหล้าเข้าพรรษา จนกระทั่งถึงสามารถลดละเลิก เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ตลอดชีวิต ทางด้านนางสาวพิมมณีเมฆพายัพ หัวหน้าโครงการรณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษากล่าวว่า ฤดูกาลสุขปลอดเหล้าเข้าพรรษานี้มีแนวทางสำคัญ สี่ ด้าน คือ หนึ่ง เน้นรณรงค์ตอบโจทย์ทุกวัย กลุ่มสนใจ กลุ่มพื้นที่ความเชื่อวิถีชีวิต และความเคารพทางเลือกของแต่ละบุคคล สอง เน้นมิติความสุขจากการลดละเลิกการดื่ม โดยเริ่มจากการเข้าพรรษา สาม เน้นสื่อสารให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เลือกปรับใช้กับตนเอง และ สี่ เพิ่มกลุ่มเป้าหมายใหม่ นักดื่มหน้าใหม่ ก็คือผู้หญิงและเยาวชนที่มีแนวโน้มการดื่มมากขึ้น โดยได้นำเสนอบุคคล แปด สไตล์ ทั้งตัวแทนผู้หญิง เยาวชนคนรุ่นใหม่ นักกีฬา ครอบครัว คนในเมือง ตัวแทนชุมชนในการใช้ชีวิตที่ห่างไกลแอลกอฮอล์และมีความสุข ทั้งนี้ผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมรณรงค์ได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ดี เอ็น ไทยแลนด์ ดอท คอม คลิกปุ่มลงนามปฏิญาณตนงดเหล้าเข้าพรรษาออนไลน์ เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมงดเหล้าเข้าพรรษา และหากคุณผู้ชมท่านใดต้องการคำแนะนำในการลดละเลิกการดื่มนะคะ สามารถปรึกษาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งสี่หนึ่งสาม สายด่วนเลิกเหล้าค่ะ